จากศิลปินสุดซี้ดที่ให้คุณใกล้ชิดแบบ Exclusive เพียง ยี่สิบ คน ฟังรายละเอียดชัดๆ ได้ทุกช่วงดีเจที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ไวมันพันใหม่
ขนแปรงมหัศจรรย์ซิสเทมมาฐานเพิ่มพลังปัด กลางเข้าถึงทุกซอก ปลายสะอาดลึกถึงร่องเหงือก ขนแปรง Soft and Slim พลังสปริง ดีดเด้ง ไม่เหมือนใคร
นี่เป็นไงล่ะครูพอเปล่า
โอ้
เอ่อเรื่องราวของไอซ์ลันยูนี่ทำให้เราแบบเย็นขึ้นนะ
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ยังร้อนอยู่ดีตอนนี้อากาศก็ยังร้อนอยู่ดี
ถ้าคุณยังเย็นไม่พอเดี๋ยวผมพาคุณไปคูลสุดๆแน่นอนตอนนี้กับช่วงกระแสนิยม รับรองว่าคุณต้องหายร้อนแน่นอน
ทำไม
อืม
เพราะว่าผมจะพาพวกคุณเนี่ยไปทำความรู้จักกันกับสวนน้ำแห่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยถึงสามแห่งด้วยกัน
โอ้
เฮ้ย
ย
รับรองว่าคูลแน่นอน และสำหรับสวนน้ำแห่งใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดให้บริการภายในปีนี้สองแห่งแรกไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือที่พัทยานั่นเองสวนน้ำแห่งแรกก็คือ Cartoon Network Amazon นะครับภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Cartoon Network แห่งแรกและแห่งเดียวในโลกเครื่องเล่นต่างๆนะครับยังมาพร้อมกับเหล่าฮีโร่ยอดฮิตมากมายไม่ว่าจะเป็น Ben เท็น The Powerpuff Girl รวมไปถึงสไลเดอร์ยังเป็น Speed Racing เลยแหละครับส่วนสวนน้ำอีกแห่งหนึ่งครับเกิดขึ้นที่พัทยาเช่นเดียวกันนะครับมีชื่อว่าสวนน้ำรามายณะแค่ฟังชื่อแล้วก็รู้เลยว่าคอนเซปต์ก็คือรามเกียรติ์นั่นเองนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นโซนธรรมชาติธรรมชาติตามคอนเซปต์ถึงเจ็ดโซนด้วยกันรวมไปถึงเครื่องเล่นมาตรฐานระดับโลกด้วยแหละครับและมีสวนน้ำอีกแห่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับสวนน้ำนี้ลงไปทางภาคใต้นะฮะมีชื่อว่าสวนน้ำวานานาวาหัวหิน Water Jungle ครับสวนน้ำแห่งแรกครับที่ผสมผสานระหว่างความเป็นสวนน้ำและป่าเมืองร้อนเข้าไว้ด้วยกันนอกจากเด็กๆจะได้สนุกแล้วนะครับเขายังเอาใจผู้ใหญ่นะฮะมีสาราริมน้ำนะครับรวมไปถึงร้านคาเฟ่ร้านอาหารเก๋ๆบรรยากาศสบายๆเพื่อให้ผู้ใหญ่ได้ hang out กันอีกด้วย
อีกไม่นานแล้ว
ครับ
ใช่
รอกันต่อไป
แต่ที่แน่ๆเนี่ยเรียกนักท่องเที่ยวแล้วก็ Amazing Thailand
ครับ มาของผมดีกว่าของคุณในประเทศไทย
ครับ
ครั้งนี้เราจะไปโกอินเตอร์ครับพี่
คุณจะไปไหนกัน
เราไปที่ ญี่ปุ่น
โป๊ะเชะเข้าทางเลย
กันดั้มนี่เขาถือว่าฮิตมากนะเขามีพัฒนาเป็นคาเฟ่กันดั้ม
ครับ
อ่า
มีกันดั้มตัวที่ใหญ่ที่สุดด้วยเป็นโมเดล
เฮ้ยผม เห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
แต่ที่แน่ครับครั้งนี้เราจะมีนวัตกรรมใหม่นะฮะเรียกว่าเป็นรถไฟกันดั้ม
โอ้โห
อยากเห็นไหม
อยากเห็นครับ
ไปดูเลยครับ รถไฟขบวนพิเศษนี้เป็นรถไฟสายด่วน Mobile Suit Gundam ยู ซี ที่จะมารับส่งผู้โดยสารนะครับระหว่างสถานีโอซาก้า International Airport แล้วก็สถานีนัมบะ Station นะครับซึ่งถือเป็นโอกาสดีนะครับที่รถไฟสายนานไก Rapid Airport Express นะครับครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีนะครับก็เลยมีการตกแต่งนะฮะขบวนรถไฟให้เป็นสีแดงทั้งขบวนเลยครับดีไซน์ให้ออกมาเหมือนเจ้าหุ่นกันดั้ม ยู ซี Neo Zeon เวอร์ชันที่อยู่ในการ์ตูนกันดั้ม ยู ซี ตอนที่ เจ็ดที่จะเข้าฉายในญี่ปุ่นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองครับ นอกจากภายนอกแล้วนะครับ ภายในนะฮะก็ถือว่าตกแต่งพิเศษไม่แพ้กันนะครับ เนื่องจากว่าทางที่นั่งนะครับได้มีการตกแต่งให้เหมือนกับตัวละครภายในเรื่องด้วย เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ถือว่าเป็นแฟนตัวละครกันดั้มนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดที่จะไปญี่ปุ่นครับ แต่ว่าต้องรีบเก็บตังค์กันหน่อยนะครับ เพราะว่าใกล้แล้วนะครับที่เขาจะครบกำหนดยกเลิกนะครับรถไฟสายกันดั้มนี้นะครับ สามสิบ มิถุนายน สองพันสิบสี่ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ เก็บตังค์ดีกว่า
โห มันได้ feel เหมือนแบบเราอยู่ในกันดั้มของคุณนี่สวนน้ำของคุณนี่ญี่ปุ่น
ครับ อืม
ของผมนี่ไม่ต้องพาไปไหน
ไม่ต้องไปไหนเลยเหรอ
เราจะให้เขาคนนี้พาคุณไปแล้วกัน
โอ้
เขาเป็นคนที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศไทยอีกแล้วครับ
ครับ
ครับ
เขาคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นนักออกแบบ illustrator นั่นคือนักออกแบบในไหนฮะ
นักออกแบบบนคอมพิวเตอร์
นี่
โอ้
ความดังเขานี่ดังไกลไปถึงฮ่องกงเลยทีเดียว
โอ้ ต่างประเทศ
อืม
อ่าอยากรู้ไหมว่าเขาคือใครผมบอกชื่อให้ดังๆตรงนี้เลยว่าซันเต๋อครับ
ฮะ ใคร เฮ้ย
อ๋อทำไมเขาไม่ใส่ยาวๆเลยทำไมเขาใส่สั้นๆอ๋อ
ซันเต๋อครับไม่ใช่ซันเต๋อ ครับ
นี่ชื่อคนไทยเหรอเนี่ย
ซันเต๋อคือศิลปิน illustrator ชาวไทยที่มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่กล่าวขานนะฮะแล้วก็ดังแบบสุดๆเลย ในวงการภาพประกอบนั่นเองซึ่งถ้าใครเห็นผลงานของคุณซันเต๋อนะครับไม่ว่าจะเป็นในมิวสิกวิดีโอข่าวของเครื่องใช้นะฮะหรือจะเป็นสื่อโฆษณาต่างๆต้องจำได้อย่างแน่นอนครับเอกลักษณ์ของซันเต๋อเนี่ยนะครับก็เขาจะหยิบยกครับเอกลักษณ์ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะฮะมาใส่ลงไปในผลงานของเขาด้วยสีสันที่ออกแนวน่ารักน่ารักแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้ง่ายนี่แหละครับคือจุดเด่นของเขาเลยซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับคุณซันเต๋อก็ได้ไปมอบรอยยิ้มนะครับที่ประเทศฮ่องกงนั่นเองเป็นตุ๊กตา ทรี ดี character อาหารน่ารักน่ารักซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหผลตอบรับครับชาวฮ่องกงนี่ถูกอกถูกใจกันเป็นอย่างมากครับเรียกได้ว่าผลตอบรับดีมากๆถึงขนาดอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เซี่ยงไฮ้เนี่ยโอ้โหติดต่อมาอยากให้คุณซันเต๋อเนี่ยเอาผลงานแบบนี้ไปโชว์ที่ประเทศของเขาบ้างเรียกได้ว่า เจ๋งสุดๆครับและนี่คือความภาคภูมิใจนะฮะของศิลปินไทยคนนี้กับคุณซันเต๋อนั่นเองที่ไปมอบรอยยิ้มนะครับให้กับชาวต่างชาติเชื่อว่า ในอนาคตนะฮะจะต้องมีผลงานดีๆแบบนี้มาสร้างรอยยิ้มให้กับชาวต่างชาติรวมไปถึงคนไทยนะฮะแล้วก็ความภาคภูมิใจแบบนี้อีกแน่นอนครับ ความดังของเขาไม่ธรรมดาครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศเลยทีเดียว
ครับ ถูกต้องครับ
เป็นไง
ใครที่มีความตั้งใจเป็นคนรุ่นใหม่นะ
ครับ
พยายามทำในสิ่งที่เรารักครับ
ครับผม
พยายามทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะฮะ
อืม
ถ้าเราทำแล้วเนี่ยก็คือเรานิยม แต่ถ้ามีคนหมู่มากมานิยมงานเรา เราจะยิ่งภาคภูมิใจ
โอ้โห
อ่าเรียกว่าเป็นกระแสนิยมไปเลย
ช่วงหน้าเปิดประสบการณ์สุดซี้ดกับเมนูสุดแซ่บระดับตำนาน ส้มตำถาดอุดรธานี ติดตามได้ในเขย่งก้าวกระโดด
ขนแปรงมหัศจรรย์ซิสเทมมาฐานเพิ่มพลังปัด กลางเข้าถึงทุกซอก ปลายสะอาดลึกถึงร่องเหงือก ขนแปรง Soft and Slim พลังสปริง ดีดเด้ง ไม่เหมือนใคร
อีกขั้นของการชมคอนเสิร์ตที่ชัดกว่า ภาพชัดเหนือระดับ เอช ดี เอ็ม ไอ เสียงชัดเหนือระดับ Digital Surround Sound ที่ชัดได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นเพราะเรา The Seed Session. คอนเสิร์ตเดียวที่จะให้คุณ และเป็นสุดซี้ดที่ให้คุณใกล้ชิดแบบ Exclusive